พาชิมอาหารรสชาติแบบไทยความอร่อยแบบมีชั้นเชิง วันนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่ Siam Bistro ที่บรรยากาศร้านเขาเหมือนอยู่เขาใหญ่แต่อยู่ใกล้แค่นนทบุรีนี่เองเมนูของที่ร้านเนี่ยน่ากินทุกเมนู
ซึ่ง
ไม่รอช้าขอเริ่มกันด้วยจานนี้ที่กินแล้วต้องจำว่าทำถึงเครื่องกับเมนูยำหมึกไข่ซอสพริกเผาต้มยำ
หมึกไข่มาแน่นเต็มๆคำพร้อมด้วยซอสน้ำพริกเผาไทยสูตรผสมต้มยำตาแม่ประนอม
คลุกเคล้าด้วยเครื่องเคียงต่างๆ เพิ่มความหอม รสชาติน้ำพริกเผาแม่ประนอมเขามีความเข้มข้นเดือดๆแซ่บๆแบบต้องจำรสชาตินี้ไว้เลยถือเป็นเมนูไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมาลองแล้วจะจำว่าต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน
ต่อด้วยอีกหนึ่งเมนูที่ยังคงใช้ซอสน้ำพริกเผาไทยสูตรผสมต้มยำตาแม่ประนอม
กับซี่โครงหมูบาร์บีคิวซอสพริกเผาต้มยำซี่โครงหมูนุ่มๆกินไปพร้อมซอสพริกเผาต้มยำเข้มข้นหอมเครื่องสมุนไพรมีความเผ็ดนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆอร่อยแบบเข้ากันยังมีเมนูที่ใครเป็นสายเนื้อเนี่ยต้องถูกใจกับเนื้อพิคันย่าย่างน้ำจิ้มแจ่วเนื้อพิคันย่าย่างมาหอมๆตามด้วยน้ำจิ้มแจ่วเปรี้ยวเค็มหอมข้าวคั่วตามด้วยความแซ่บของตำซั่วบ้านสยามที่ให้เครื่องกันมาแบบล้นๆตำซั่วสูตรเข้มข้นของทางร้านที่เพิ่มความแซ่บได้ดียังมีกะหล่ำตำน้ำปลากุ้งสดจะใช้กะหล่ำปีสดเคล้ากับน้ำปลาและมะนาวมาพร้อมด้วยกุ้งสดเนื้อเด้งเมนูเรียบง่ายแต่อร่อยมากๆหรือจะเป็นอีกหนึ่งแกงโบราณหากินยากอย่างแกงนพเก้าแกงกะทิเข้มข้นหอมเครื่องแกงไทยกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือใช่เลยปิดท้ายด้วยของหวานอย่างทุเรียนเชื่อมน้ำกะทิสดทุเรียนเชื่อมมาจนเนื้อนุ่มหอมแบบไม่เลี่ยนความอร่อยที่เรียกได้ว่าละมุนทุกคำสำหรับใครที่อยากมาอร่อยกับเมนูเข้มข้นจัดจ้านแบบนี้ก็แวะกันมาได้กับ Siam Bistro ที่เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มและถ้าบอกมาจากคลิปนี้รับส่วนลดกันไปเลย 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้วบาย